สามพี่น้องถูกรางวัลครั้งแรกในชีวิตหลังขอโชคเทพสี่หูห้าตาพร้อมเผยเลขเด็ด สิบหก กันยายน หกหก สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ยังมูลนิธิสุบินิมิตตหนองเพรางายอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีซึ่งมีรูปปั้นองค์อินแปลงสี่หูห้าตาขนาดใหญ่ที่สุดในโลกที่นี่ที่เดียวโดยมีขนาดความสูง ยี่สิบสี่ เมตรบนพื้นที่กว่า หก ไร่บรรยากาศของมูลนิธิแห่งนี้สงบร่มรื่นมีประชาชนเดินทางเข้ามากราบไหว้สักการบูชามากขึ้นบางส่วนเดินทางเข้ามาเผาถ่านถวายองค์อินแปลงสี่หูห้าตาเพื่อขอพรขอโชคลาภธุรกิจเจริญรุ่งเรืองซึ่งมีประชาชนหลายคนที่บอกเล่าว่าสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาถูกหวยได้โชคจากการขอพรองค์อินแปลงสี่หูหาตาแห่งนี้ นางพยาวสงวนนามสกุลอายุ ห้าสิบเก้า ปีนางพันนาสงวนนามสกุลอายุ ห้าสิบหก ปีและนางพันนีสงวนนามสกุลอายุ ห้าสิบห้า ปีสามพี่น้องอาชีพค้าขายเล่าว่าตนกับพี่สาวและน้องสาวเดินทางมากราบไหว้บูชาองค์อินแปลงสี่หูห้าตาเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม หกหก ตอนเวลาประมาณหนึ่ง ทุ่ม วันนั้นฝนตกหนักและลมแรงมากตนได้จุดธูปขอพรให้ได้โชคลาภซึ่งตนทั้งสามคนเพิ่งเคยมาที่นี่ครั้งแรกมีสามล้อแนะนำมาบอกว่าที่นี่ใกล้บ้านอยากให้มาขอพรตนจึงชวนกันมา หลังจากเมื่อได้เลขเด็ดจึงนำไปเสี่ยงโชคและเมื่อผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลออกมาคือหมายเลข เก้าหนึ่งห้าสี่เจ็ดแปด ถูกหวยกันทั้งบ้านน้องสาวตนไม่เคยซื้อหวยก็ถูกตนทั้งสามคนดีใจมากคนขายลอตเตอรี่ให้ตนก็ถูกหวยด้วยวันนี้จึงเดินทางมากราบไหว้ด้วยความตั้งใจและจุดธูปขอเลขไว้แต่บอกไม่ได้ตนรีบมากลัวว่าฝนจะตกอยากฝากให้คนที่มีความเชื่อให้มาขอพรขอโชคลาภที่มูลนิธิสุบินิมิตแห่งนี้ เลขเด็ดธูปเสี่ยงทายที่มีชาวบ้านจุดไว้ สี่ร้อยสิบแปด